อ่าพี่หมูแดงได้ไหมคะ
แชมป์ record ยังอ่ะ อ่ะห้าสี่สามสอง
พี่หมูแดงถึงไหม
อ่ะยูโรเพิ่งผ่านวันเกิดของคุณเข้มมาให้อะไรเขาเป็นของขวัญครับ
ให้อะไรเป็นของขวัญนะครับ
อ่า
ผมก็ บอกไม่ได้
อืม
เป็นความลับระหว่างเพื่อนครับ
อืม
ครับผมเป็นสิ่งสำคัญที่ผมมอบให้เขาเป็นวันเกิดยินดีให้กับเขาครบอายุ
อืม
ยี่สิบห้า ปี
อืมแอบไปซื้อมาเหรอหรือยังไง
ฮะแอบไปซื้อมา
อืมให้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 เป็นการส่วนตัวเหรอยังไง
ครับผม ให้เป็นการส่วนตัวให้เป็นการส่วนตัวไม่ไม่ออกสื่อครับ
เหรอ อืม
ครับผมเดี๋ยวเป็นประเด็นครับ
พอ
มีไปสืบอะไรก่อนไหมว่า
อืม <laughs>
ฮะสืบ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 ก่อนก็เห็นเขาพูดเห็นเขาพูดแบบว่าเขาอยากได้
เขาชอบแน่นอน
อืม
ก็ผู้จัดการก็บอกอะไรเงี้ยเออก็เลย ก็เลยซื้อเซอร์ไพรส์เขาแค่นั้น
อืมเขามีมี
ครับ
react ยังไงบ้างตอนเราให้ของขวัญ
เขาก็ดีใจเขาดีใจเขาอยากได้ครับผม
อืม อืม
ก็ให้เขาไป
เออเขามีพูดคุยอะไรกับเราไหม
พูดคุยคือจริงๆเราเราพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วเราก็ให้เขาก็ดีใจที่แบบเออเราเราแบบเราสนใจเขาที่เขาอยากได้สิ่งนี้แล้วเรามอบให้
อืม อืมพอจะใบ้ได้ไหม
ซึ่งจริงๆเขาก็สามารถซื้อเองได้แหละ
พอจะใบ้ได้ว่ามันคืออะไร
ใช่ ไม่ไม่ได้ต้องถามเขาเอง
อ๋อเหรอ
ครับผม
เป็นเครื่อง
เชื่อมโยงกับเขายังไงบ้างพี่
เชื่อมโยงกับเขายังไงบ้างเหรอจริงก็เป็นสิ่งที่เขาแบบเขาชอบ
อืม
ครับแค่นั้นแหละ
ชอบโดยตรงเลย
อืมแค่นี้
<laughs> ราคาล่ะคะ
ราคาก็ไม่แพงมาก
อืมแต่ให้ด้วยใจ
ครับผม ครับใช่
อืม
ของใช้ครับของใช้ครับ
อืมได้เห็นเขาใช้ได้ยังคะ
ยังไม่เห็นเลยครับ
เออรอดูอยู่
<laughs> รอดูอยู่ครับรอดูอยู่
อืมได้อวยพรอะไรเป็นพิเศษในปีนี้ขอเพื่อนคนนี้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วผมก็เป็นเพื่อนกันมาโอ้สี่ห้าปีแล้วอ่ะแล้วก็อวยพรมาแบบเดิมตลอดก็
อืม
ก็แค่นั้นก็มีมีความสุขมากๆขอให้มีแต่คนรักแค่ครับผมมีความสุขในทุกๆวัน
อืม อืม
เพิ่งเพิ่งเพิ่งให้ครับเพิ่งให้ครับแต่ก่อนก็จะปีที่แล้วก็จะให้ต้นไม้เพราะต้นไม้มัน ต้นไม้รอบปีที่แล้วกำลังเป็นกระแสอะต้นไม้ไม้ด่างตอนนี้ตายไปแล้ว
อืมอืมอืม โอ้ <laughs> เป็นปีแรกที่เป็นของขวัญชิ้นชิ้นใหญ่สุดที่ให้ที่เราให้เข้มป่ะหรือยังไง
ครับผม จริงๆมันก็พอๆกันนะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ
อืม อืมแต่เห็นเขาชอบก็คือ
ใช่
โอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้วคือเขาชอบตั้งแต่ก่อนซื้อให้แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเขาชอบ
อืม อืมเขามีไปถามไหมว่าไปแอบสืบจากไหนมาว่าอยากได้นี่
คือเรารู้กันอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาอยากได้สิ่งนี้เขาเห็นเปิดเปิดเปิดอินสตาแกรมดูมันก็จะขึ้นมา แต่เขาก็
อืม
เขาเป็นคนขี้เกียจขี้เกียจช็อป
อืม
อ่าเข้มหัสวีร์เป็นคนที่ประหยัดตังค์มาก
อืม
ใช่แล้วก็เออถ้าเขาอยากได้ก็ซื้อให้เขาหน่อยวันเกิดเขา
อืม เห็นล่าสุดแฟนมีตก็ไปร่วมแจมกับงานของคุณเข้มด้วยรับบทเป็นพิธีกร
ครับผม ถูกต้องเป็นพิธีกรแรกในชีวิตเลยก็คือขอเขาเป็นนะ
เออ <laughs> จริงเหรอ
ขอเขาเป็นขอผู้จัดการบอกว่า
อืม
พี่งานเนี้ย คือด้วยความที่เขาจัดมาหลายปีแล้วเราก็ไปเป็นแขกตลอด
อืม อืม
ซึ่งมันรู้ทางแล้วอ่ะเออาก็จะมาเป็นแขกเป็น guest เป็น guest อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดมาเป็นพิธีกร
อืมตื่นเต้นไหมกับการจับไมค์เป็นพิธีกรครั้งแรกในชีวิต
มันก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นมันเป็นอะไรที่ใหม่ซึ่งเราไม่เคยมีโอกาสได้เป็นเลยก็ถือว่าไม่ใช่งานจ้างก็เป็นงานเพื่อนแล้วกันเป็นการฝึกประสบการณ์
อืม เออ
ครับแต่ดีนะผมผมรู้สึกว่าผมชอบ
อืม มีนอกสคริปต์บ้างไหมยูโร
มีหลุดไหมเหรอคือจริงๆแล้วอ่ะงาน
อ่า
มีพิธีกรหลัก
อืม
มีพิธีกรหลักอยู่แล้วแต่ว่าเราไปแจมแต่ถามว่านอกสคริปต์ไหมมันก็มันตาม feel เหรอด้วยด้วยด้วยที่มันเป็นงานไม่เป็นทางการมากเป็นงาน
อืม
entertain งานกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไหลๆไปได้สนุกดีครับ
รู้สึกติดใจไหมอยากกลับมาเป็นพิธีกร
ก็ชอบนะชอบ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 ถ้ามีโอกาสก็อยากขอไปงานคนอื่นอีก
อืม อืม
จริงๆจริงๆยูโรกับเข้มก็เหมือนคนจิ้นกันอะไรเงี้ยจริงๆมีโอกาสจะจัด fan meeting คู่ไหม
โอ โอกาสอ๋อที่จริงถ้าเป็น meeting คู่อ่ะจะไม่มีแต่ว่าจะมีเป็นสามคนมีพี่เบนด้วยที่อยู่บ้านเดียวกันอาจจะเป็นแบบเป็นคอนเสิร์ตหรือไม่ก็อาจจะมี meeting กีฬาสีอะไรเงี้ยก็มี plan ไว้อยู่ครับ
อืมแฟนๆก็ยังจิ้นอยู่
แฟนๆเชียร์เยอะไหม
เชียร์เยอะก็คือมันมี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 แฟนคลับของแต่ละแต่ละบ้านเนาะก็เชียร์แบบว่าเอออยากให้มารวมกันเวลาอยู่อยู่รวมกันแล้วมันมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดี
อืม ดีใจไหมที่แฟนก็คือยังยังจิ้นอยู่เวลาเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ยังจิ้นเหรอเป็นเป็นเพื่อนกันไม่ได้จิ้น
เออ อ่า
ครับแต่ก็ดีใจที่ได้รับการตอบรับแล้วก็ได้ได้ความสนใจที่แบบแฟนๆชื่นชอบ
แต่ moment จิ้นจิ้นฟินฟินเราเราก็เปิดบ่อยนะทั้งสตอเออมีเรื่อยๆอย่าง
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆครับ
อืม
ล่าสุดก็เหมือนแบบ จับจับปากกันแบบอะไรอย่างเงี้ยใน story
<laughs> ครับ
เออ
ส่วนมากเป็น moment ที่ออกมาจาก
ยังไงเออ moment แบบ
ที่จริง
ธรรมชาติใช่ไหมหรือยังไง
เป็นธรรมชาติจริงไม่มีกล้องก็เป็นอย่างนี้เราก็เล่นกันแบบนี้ตลอดอยู่แล้วครับผมไปเล่นแบบด้วยความเป็นเพื่อนกันแล้วแบบบ้านอยู่ใกล้กันแหละมันสนิทสนมกันอ่ะ
เออ อืม เออ
จะเล่นอะไรก็เล่นได้
อืมมันไม่มีเขินกันบ้างเหรอ
ไม่เคย <laughs> มันจะคือจะให้มา
<laughs>
ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
แต่แฟนจิ้นก็คือดีใจ
ดีใจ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 ก็ถือว่ามอบความสุขแล้วกันครับผม
อืม อืม เห็นเดือนหน้าเห็นเราจะมี fan meet ของเราด้วยใช่ไหมฮะตรงตรงกับวันเกิด
เอ่อคือตอนนี้ก็ ยังคุยคุยประชุมกันอยู่ว่าเราจะจัดจัดไหมหรือว่าถ้าจัดเนี่ยจะจัดแบบไหนหรือจัดยังไง
อืม อืม
ดีอันนี้ยังประชุมกันอยู่ครับ
อืมส่วน
แต่คิดว่าน่าน่าจะมี
ส่วนตัวเราอยากให้ออกมางานออกมาเป็นแบบไหนฮะยูโร
ส่วนตัวเหรอคือคือผมก็อยากอยากสนใจหลายแบบเหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องมาประชุมกันว่าตรงกลางระหว่างผมระหว่างแอดมินแฟนคลับหรือว่าอะไรความสะดวกของแต่ละอย่างเนี่ยมารวมกันมันเป็นงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากซึ่งเราก็คุยกันอยู่ว่าผมอยากได้แบบนี้แต่ว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่า
อืม อืม อืม
ครับก็อยากทำอะไรใหม่
อยากจัด อยากจัดตรงวันเกิดเลยใช่ไหมให้ตรงเลยใช่ไหมหรือ
ๆตรงวันเกิดไม่ได้อาจจะก่อนวันเกิดสักประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ
อืม
ใช่ตรงวันเกิดมันติดติด
งานนี้ต้องให้คุณเข้มไปเป็นเกรดไหมครับ
คือเรื่องเนี้ยก็ปรึกษากันอยู่ว่า
เออ
จะเอายังไงดีก็คือเพื่อนอ่ะพร้อมมาอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมันจะมันซ้ำมันซ้ำมันซ้ำถ้าสมมติว่าอยากเจอพวกเราจริงๆอ่ะอาจจะไปงาน meeting รวมเลยดีกว่าแต่ก็รอดูโอกาสอีกทีนะว่ามันมันจะเป็นยังไง
อืม
ว่าเราจัดผมจัดเข้มก็ไปพอเข้มจัดผมก็ไป
อืม
มันวนๆอยู่แล้วก็เลยอยากได้อะไรใหม่ๆบ้างก็ลองคิดดูอยู่ครับ
ไว้มีโอกาสอัปเดตอีกทีเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ